ตัวแทนใหม่ทำไมต้องทำออนไลน์นะครับผมอันเนี้ยประเด็นเนี้ยอาชอบมากๆนะทุกท่านเนาะเราตัวเล็กครับเราเข้ามาใหม่ในธุรกิจครับความรู้ก็น้อยมากๆนะสู้พี่ๆเนี่ยคงยากนะครับผมแต่ว่านะเราสามารถที่จะตัวใหญ่ได้ในออนไลน์เนาะลูกค้าไม่รู้หรอกรุ่นพี่เราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเราจะเก๋าเกมหรือว่าเราจะเก่งขนาดไหนนะครับเพราะว่าอะไรครับในโลกของออนไลน์ทุกท่านเนาะลูกค้านะครับไม่รู้ด้วยซ้ำไว้ว่าเราเนี่ยเพิ่งสอบตัวแทนเสร็จแต่ลูกค้าจะเห็นในสิ่งที่เราทำทุกท่านจะเห็นในสิ่งที่เราทำลูกค้าจะเห็นอะไรนะครับผมเนาะนะจะเห็นอะไรทุกท่าน ส่วนใหญ่แล้ว เนาะจะเห็นในการสร้างตัวตนไงนะอย่างที่บอกไปออนไลน์เนี่ยมันทำให้เรานะครับผมใช้เวลาสร้างตัวตนไม่นานเนาะเราจะใช้ออนไลน์ในการสร้างความน่าเชื่อถือนะสร้างสายสัมพันธ์ได้ง่ายและเข้าถึงทุกพื้นที่เนาะเข้าถึงทุกพื้นที่นะครับผมเนี่ยอันนี้คือออนไลน์นะอ่ามามาวิเคราะห์ ไส้ในกันนะเราใช้เวลาในการสร้างตัวตนไม่นานทุกท่านเราโพสต์คลิปบ่อยๆโพสต์คลิปบ่อยๆให้ความรู้เยอะๆอย่างที่อาร์ตบอกไปทำเพจแรกๆต้อง สิบห้าถึงสามสิบ วันอย่าเพิ่งยิง ad ต้องทำเพจก่อน สิบห้า วันแรกเนี่ยใส่คอนเทนต์ไปอัดวิดีโอนะครับผมเนาะสร้างตัวตนก่อนเนาะอัดอัดอัดไปนะโพสต์วันละหนึ่งโพสต์สองโพสต์สามโพสต์อย่างขั้นต่ำเนี่ยอาร์ตต้องโพสต์วันละห้าโพสต์ในการทำเพจแรกๆโพสต์ละห้าโพสต์ห้าโพสต์วิดีโอสลับคอนเทนต์สลับรูปสลับเอ่อแชร์ลิงก์ความรู้ต่างๆเนี่ยสลับไปนะให้เพจของเรามันดูแบบน่าเชื่อถือให้เพจเรามันเหมือนกับว่าเป็นร้านที่แบบว่าเออมีสินค้าเยอะเนาะมีสินค้าเยอะสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยคุณภาพดีนั่นแหละครับการทำตัวตนการสร้างตัวตนเนี่ยแหละมันคือการที่ทำให้ร้านเราดูดีนะผมเนาะเมื่อเราลงสินค้าไปเยอะๆเราลงภาพลักษณ์เราลงความรู้ไปเยอะเราน่าเชื่อถือทุกท่านเมื่อน่าเชื่อถือเสร็จปุ๊บนะครับผมเนาะเราสามารถที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าได้เมื่อเรายิงประกันออนไลน์ไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมลูกค้าถามมาใช่ไหมครับผมเนาะเราก็นะให้ความรู้นะครับผม ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเออไอ้นี่มันเก่งว่ะนะไอ้ตัวแทนคนนี้เก่งว่ะเฮ้ยอาร์ตเก่งว่ะให้ความรู้ดีชัดเจนตอบเร็วนะครับผมเนาะสายสัมพันธ์ลูกค้าก็เป็นไงครับผมก็จะดีขึ้นเนาะก็จะดีขึ้นแล้วก็นะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นจาก looker เป็น buyer ได้คือ looker คือเข้ามาส่องๆก่อนแต่เราตอบดีนะเราตอบชัดเจนเราตอบแบบโอเคนะครับลูกค้าก็จะเป็น buyer คือเป็นลูกค้าเราในที่สุดนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่เข้าถึงทุกพื้นที่นะอย่างที่บอกไปในโลกออฟไลน์เราตัวเล็กมากเลยอะเราเพิ่งจะสอบใบอนุญาตอะแต่ในโลกออนไลน์เราตัวใหญ่กันทุกท่าน เราตัวใหญ่เราสามารถเข้าทุกพื้นที่เลยนะครับผมนะใครโฟกัสจังหวัดไหนเนี่ยนะก็ยิงจังหวัดนั้นเลยใครโฟกัสกรุงเทพก็ยิงแต่กรุงเทพก็ได้เนาะหรือใครอยากจะยิงทั่วประเทศเลยนะครับผมเนาะอยากจะโชว์นะครับผมหรือว่าอยากจะให้ลูกค้ารู้จักเนี่ยก็สามารถยิง ad ไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมเนาะในออนไลน์เราจะใหญ่ครับทุกท่านเนาะเราจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ยืนอยู่บนบ่านะครับผมเหมือนแบบยักษ์แล้วเรายืนบนบนบ่าเลยครับผมเนาะเหมือนในหนังอะอย่างนั้นเลยทุกท่านเนาะเราเล็กแต่ว่าในออนไลน์เราใหญ่มากๆนะทุกท่านเนาะ ไม่ว่าตัวแทนใหม่ตัวแทนเก่านะ ใช้ทฤษฎีนี้ได้หมดนะครับผมเนาะตัวเล็กแต่ใหญ่ในโลกออนไลน์นะครับผมอันนี้คือความสำคัญของการทำออนไลน์นะครับผม